สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องตารุ Channel นะครับ พบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับ กับเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ทำให้คนลาวนะครับ ไม่พอใจคนไทยในวงกว้างนะครับ เนื่องจากเกิดจากปัญหากลุ่มเล็กๆนะครับ หรือว่าบุคคลกลุ่มเดียวนะครับ ที่ทำให้คนลาวทั้งประเทศนะครับ อาจไม่พอใจคนไทย ซึ่งหลังจากที่เขาได้พูดไปนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อคนไทยเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยทั้งอยู่ในประเทศไทย แล้วก็คนไทยที่ได้ไปทำงาน หรือว่าไปใช้ชีวิตมีครอบครัวที่ประเทศลาวนะครับ ซึ่งปกตินะครับ ผมนะครับ ตารุ Channel นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเล็กๆ หรือว่าช่องเล็กๆนะครับ ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับลาวแล้วก็ไทย เพื่อจะทำให้ความแน่นแฟ้นสายสัมพันธ์ของลาวและก็ไทยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับยูทูบเบอร์คนไทยหลายคนนะครับ ที่ได้พยายามที่จะนำเสนอข่าวของไทยแล้วก็ลาวในเรื่องสิ่งดีๆต่างๆนะครับ มาให้กับทุกคนได้ชม ซึ่งผมนะครับช่องเล็กๆนะครับ ซึ่งก็พยายามทำให้ความสัมพันธ์ ความเข้าใจระหว่างไทยและก็ลาวมีมากยิ่งขึ้น แต่บางครั้งนะครับ ผมนะครับพยายามที่สุดแล้วนะครับ ก็ยังมีคอมเมนต์ที่ทำให้ผมนะครับ ต้องกลับมาคิดว่าผมจะทำอย่างไรให้กับช่องผม และก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้สายสัมพันธ์ของลาวแล้วก็ไทยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น โดยการนำคอมเมนต์หรือฟังคอมเมนต์ต่างๆ ที่ทำให้มีผลกระทบในด้านต่างๆ ผมก็จะนำตรงนั้นมาปรับปรุง แต่วันนี้นะครับ เหตุการณ์ก็คือมีนักข่าวอีกหนึ่งช่องนะครับ ซึ่งผมนะครับเป็นคนไทยนะครับ ยังไม่เคยเห็นหน้า แล้วก็ยังไม่รู้จักเขาเลยนะครับ ว่าเขาอยู่ช่องไหนเป็นใครผมไม่รู้จักจริงๆนะครับ แต่เขาได้พูดประเด็นนี้จนทำให้คนลาวนะครับ ไม่พอใจคนไทย หรือว่ามองคนไทยในแง่ลบไปเลยนะครับ ซึ่งบทเรียนตรงนี้นะครับ เราก็เคยมีมาแล้ว เนื่องจากในปีก่อนนะครับ ก็มีนักข่าวช่องดังนะครับ ที่ได้ไปพาดพิงกับประเทศลาวในเรื่องต่างๆนะครับ จนทำให้เขานะครับ นักข่าวช่องดังช่องนั้นนะครับ ได้เดินทางไปขอโทษคนลาว โดยการไปขอโทษที่สถานทูตลาวในประเทศไทยนะครับ และเรื่องราววันนี้ก็เกิดอีกครั้ง แทนที่จะเอาบทเรียนตรงนั้นนะครับ มาเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ แต่ก็เกิดอีกครั้ง และผมนะครับ ตอนแรกผมก็ตัดสินใจว่าจะไม่นำคลิปตรงนั้นนะครับ มาพูดคุยกับทุกคน มาให้กับทุกคนได้ฟังอีก เนื่องจากไม่อยากให้ทุกคนไปใส่ใจ แต่พอมันมีเรื่องราวหลายคนหรือว่าหลายช่องหรือว่าหลายสื่อนะครับ ได้นำเสนอข่าว หรือว่าได้นำเสนอคลิปของนักข่าวคนนี้ ผมก็อยากให้กับทุกคนได้ฟังอีกครั้ง และผมจะมาชี้แจงกับทุกคนว่าเขา ควรจะทำอย่างไรเขาไม่ควรทำแบบนี้เพราะอะไรนะครับมาพูดคุยกับทุกคนอีกทีลองไปฟังกันอีกครั้งครับ
ฉีดกันอยู่ ปรากฏว่าตอนนี้พอถึงช่วงปลายๆตอนนี้หมายถึงว่าอเมริกาก็เริ่มมีวัคซีนเหลือไม่ถึงเขาฉีดของเขาแล้วไอ้ที่ตุนเอาไว้เนี่ยบางอันไม่ได้ใช้เช่นแอสตราเซเนกาจะหมดอายุเขาก็มาให้โคแวคหรือไฟเซอร์ ที่มันฉีดแล้วเหลือเฟือเนี่ยเขาก็เริ่มบริจาคไปประเทศอื่นที่มีข่าวอยู่เนี่ยนะเอาพูดตรงเขาเก็บไว้หมดไม่ไหวมันจะหมดอายุแต่ไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้มันใช้ได้แต่เก็บไว้มันจะหมดอายุเปล่าๆอยู่ในประเทศเหลือก็ส่งมาเขาส่งมาให้ลาว 100,000 โดสอ่ะพอส่งมาลาวปั๊บลาวเขาก็ต้องรีบฉีดเพราะมันมีอายุ ที่ผมบอกไงไฟเซอร์เนี่ยมันต้องเก็บที่ลบ70องศาคือขั้วโลกดาวอังคาร ลาวเองเนี่ยเอามาแต่ต้นเนี่ยส่งมาเนี่ยก็ไม่มีปัญญาจะเก็บเพราะมันไม่มีตู้ไอ้ตู้นี่มันแพงและหายากไอ้คนส่ง 100,000 โดสเนี่ยต้องส่งตู้มาให้ลาวด้วยรู้เลยส่งมา3ตู้3ตู้ไอ้ตู้ลบ70 80เนี่ย นั่นแปลว่าไอ้ไฟเซอร์เนี่ยมันไม่ได้ไปตรงไหนก็ได้ที่ผมบอกไงสมมติอยู่ประเทศไทยคุณต้องมีไอ้ตู้เนี่ยไว้เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยตู้ละ3ล้าน3ล้าน3ล้านเนี่ยนะ แล้วไงจะไปฉีดอยู่นู่นอ่ะอมก๋อยอ่ะที่สมพวยมันอมที่อยู่เงี้ยจะขนตู้ไปยังไงอะขนได้แต่ทุกที่ต้องมีตู้ไหมนี่ของลาวเนี่ยนะเขาฉีดไฟเซอร์ตกลงไอ้ตู้3ตู้เนี่ยตอนแรกเขากะว่าเฮ้ยไฟเซอร์จะกระจายไปตรงนู้นตรงนี้จำปาสักหลวงพระบางปรากฏไม่ได้เพราะเขาไม่มีปัญญาจะทำขนาดนั้นเพราะมันต้องเอาตู้ไปด้วยสรุปก็คือไอ้ไฟเซอร์ 100,000 โดสเนี่ยจะฉีดที่เวียงจันทร์
นี่นะครับ ก็คือคำพูดที่นักข่าว ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือว่าการรักษาหรือว่าในการป้องกันโควิด -19 ถึง จะเป็นอย่างไรนะครับถึงจะพร้อมหรือไม่พร้อมจะดีหรือไม่ดีอย่างนี้ครับเรานะครับ ก็ไม่ควรไปพาดพิงประเทศคนอื่น แล้วถ้าสมมติเรามองย้อนกลับมานะครับว่า คนต่างชาติหรือว่าฝรั่งอเมริกาหรือว่าฝรั่งที่เขาพัฒนาหรือว่าเขาเจริญกว่าประเทศไทย เขาพูดแบบนี้ กับประเทศไทย คุณในฐานะที่เป็นคนไทย คุณจะรู้สึกอย่างไร รู้สึกเจ็บปวดหรือไม่ หรือว่าบางครั้งนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยแล้วทำในสถานที่ของประเทศไทยที่ไม่เหมาะสมที่ไม่ควรที่จะทำคุณรู้สึกอย่างไร ก็เหมือนกันนะครับการนำเสนอข่าวแบบนี้การนำเรื่องราวแบบนี้มาพูดทั้งๆที่คุณเป็นนักข่าว คุณควรมีจรรยาบรรณในการ นำเสนอข่าว หรือว่าคุณควรมีการวิเคราะห์พูดคุยไต่ตองความคิดของคุณให้ดีกว่านี้ก่อนที่คุณจะนำเสนอข่าว หรือว่าช่องที่คุณทำงานอยู่บรรณาธิการก็ต้องมีการตรวจสอบว่าคำพูดแบบนี้สามารถนำเสนอได้หรือไม่ ซึ่งคำพูดของคุณนะครับทำให้ตอนนี้นะครับ คนไทยได้รับผลกระทบอย่างมาก เหมือนกับสำนวนไทยที่เคยบอกว่า ปลาตัวเดียว เน่าตัวเดียว เหม็นทั้งเข่ง ซึ่งผลกระทบที่คนไทยได้รับตอนนี้นะครับ คือคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยก็ถูกคนลาวพูดหรือว่าด่าทั้งที่เป็นเพียงแค่คุณคนเดียวที่พูดทำให้ภาพลักษณ์ของคนไทยทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของคนลาวติดลบเลยครับ และยังกระทบต่อคนไทยที่ได้ไปอาศัยหรือว่าได้ไปทำงาน หรือว่าได้ไปมีครอบครัวทำธุรกิจที่ประเทศลาวได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากทำให้ชีวิตของเขานะครับ ที่เป็นคนไทยที่ไปอยู่ประเทศลาวนะครับ ได้รับผลกระทบถูกคนลาวนะครับ มองในสายตาที่ไม่ค่อยดี คนลาวนะครับเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันที่โดนคนอื่นนะครับ มาว่าประเทศของตัวเอง ซึ่งประเทศของตัวเองนะครับ จะดีหรือจะชั่วหรือว่าจะเลวร้ายขนาดไหน คนในประเทศนะครับ ก็ไม่อยากให้ประเทศนั้นหรือว่าประเทศอื่นนะครับ คนชาติอื่น มาว่าตัวเอง ซึ่งผมนะครับตารุ CHANNEL นะครับ ก็ขอโทษกับคนลาวด้วยนะครับ ขอโทษแทนเขา ที่เขาได้พูดแบบนี้ทำให้ความพยายามของผม ช่องเล็กๆ แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายคนที่เป็นคนไทยที่พยายามที่จะทำให้ลาวแล้วก็ไทยรักกันมากยิ่งขึ้น พยายามตรงนี้มาตลอดนะครับ ถูกคนลาวอาจจะมองติดลบลง ผมขอโทษจริงๆครับ แทนเขา ซึ่งหากคุณคิดได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับผมฝากไปถึงนักข่าวคนนี้นะครับ ซึ่งหากคุณคิดได้แล้วว่าคุณทำผิด หรือว่าคุณได้พูดสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณต้องรีบออกมาแสดงคำขอโทษ แล้วก็ขอโทษอย่างจากใจจริงกับสิ่งที่คุณทำไป ซึ่งสิ่งที่คุณทำไปแล้วพูดออกไป ซึ่งสิ่งที่คุณพูดแล้วก็คุณทำไป อาจจะไม่ทำให้คนลาวให้อภัยคุณได้ แต่อย่างน้อยนะครับ คุณนะครับ ก็ได้แสดงความรับผิดชอบ หรือว่าได้รู้ว่าตัวเองทำผิดแล้วได้ออกมาขอโทษ ผมกะว่าจะไม่ทำเรื่องนี้แล้วนะครับ แต่ก็ อดไม่ได้จริงๆอยากจะให้ นักข่าวคนนี้ออกมาขอโทษกับคนลาวจริงๆครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ นำ เรื่องราวของนักข่าวคนนี้นะครับ ที่ได้ไปพาดพิงกับคนลาวทำให้คนลาวรู้สึกไม่พอใจ ผมได้มาพูดคุยกับทุกคนแล้วก็ขอโทษแทนคนลาว และผมก็ขอโทษแทนคนไทยอีกครั้งนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจในช่องของผมนะครับ หากผมได้ทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าทำอะไรที่ไม่ถูก ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมจะนำคอมเมนต์หรือว่านำทุกคอมเมนต์คำแนะนำมาปรับปรุงช่องของผม แล้วก็ปรับปรุงตัวของผมให้ดีขึ้นเพื่อจะทำให้ผมนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะทำให้ลาวแล้วก็ไทยนะครับ มีความรักความสามัคคีกันมากขึ้น วันนี้นะครับ ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ